ที่ทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในเกม Ocean Shooter นะวันนี้ก็จะมาทำการรับสำหรับคูปอง หลังจากนั้นเราก็จะมาถอนลองดูนะว่ายังสามารถถอนได้ไหมในส่วนของการแลกเปลี่ยนคูปองนั่นเองนะทุกคน หลังจากที่เด้งออกจาก Play Store ไปแล้วผมก็สงสัยมันจะสามารถถอนได้จริงไหมเนี่ยนะสำหรับตรงนี้นะสำหรับใครที่สงสัยพี่มีลิงก์ไหมนะสำหรับตรงนี้มีลิงก์ให้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเป็นลิงก์ดาวน์โหลดเกมนั่นเองนะทุกคนสำหรับตรงนี้บอกไว้ก่อนที่เพื่อนๆจะทำการเล่นนะมีทั้งแบบสายฟรีและแบบสายเติมแบบสายฟรีผมลองทดลองดูแล้วจากการเล่นเกมนี้อีก ID หนึ่งของผมได้แค่10 บาทเท่านั้นนะหลังจากนั้นก็ไม่ได้เลยนะแต่ถ้าใครเป็นสายเติม มาลองดูทุกคน มาลองดูตอนนี้ผมอยู่ที่ VIP 4 ผมเติมไปแล้ว 2,620 บาทนั่นเองสำหรับตัวนี้เพื่อนๆจะต้องทำการเติม VIP เพื่อทำการถอนในรูปแบบ VIP นั่นเองซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องพิจารณาดูดีๆนะว่ามันคุ้มสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่าก่อนที่เพื่อนๆจะทำการเติมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็จะใช้คูปองอยู่ที่ 1,000 คูปองแลกได้อยู่ที่ 10 บาทใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนๆเป็น VIP 1อ่ะทุกคนใช้คะแนนเพียงแค่600 คูปองเท่านั้นในการแลกอยู่ที่ 10 บาทแต่เพื่อนๆนะครับต้องทำการเติมให้เป็น VIP 1 ก็อยู่ที่ประมาณ 50-60 บาทแบบนี้ก็มองว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะตอนนี้ผมอยู่ VIP 4 บอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำการรับสำหรับ คูปองกันก่อนนะทุกคนคูปองกันก่อนนะสำหรับตรงนี้ทำการกดคลิกรับกันก่อนนะซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถรับได้นะทุกคน รับได้ไหมลองยิงดูดิทุกคนมีเหรียญอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะทุกคนประมาณ100 กว่าเหรียญยิงไม่ได้เอ้ยรับได้อยู่รับได้ จะยิงได้ไหมทุกคนเอามาลองยิงดูสิ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม จะแตกให้เราไหมเนี่ย โอ้โหหมดแล้วหมดแล้วทำการกดคลิกรับมาดูโอ้โหได้อยู่10คูปองนะ ได้อยู่10คูปองเท่านั้นนะโอ้โหน้อยจัดเลยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มตรงนี้เพิ่มแล้วกันนะสำหรับตัวที่เราจะมาทำการสุ่มนะ ผู้เริ่มต้นมีไหมทุกคน มีไหมไม่มีนะผู้เริ่มต้นก็ไม่มีนะครับ เอามาดูตัวไหนดีตัวที่ผมทำการสุ่มบ่อยๆนี่มาสุ่มตรงนี้นะเราสามารถทำการสุ่มตรงนี้ได้นะทำการกดคลิกสุ่ม มาลุ้นจะได้อยู่ที่เท่าไหร่40คูปอง นี่ตอนนี้นะครับเราได้มาแล้วอยู่ที่40คูปองนะเป้าหมายของเราในคลิปนี้นะทุกคนก็คือจะต้องทำการสะสมให้ครบ200คูปองนะสำหรับตรงนี้นะในส่วนของ VIP 3 จะต้องทำการสะสมให้ครบ200คูปองเพื่อจะทำการถอนเงินให้ได้อยู่ที่10 บาทนะขั้นต่ำเลยแหละนะทุกคนที่น้อยที่สุดตัวที่ผมลองทดลองดูแล้วทุกคนนี่บางคนก็ 1,000 คูปองได้ตั้ง50 บาทแบบนี้นะแต่ของผมเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอนะแค่นี้ก็พอแล้วนะตัวใหม่ตัวใหม่นะมีตัวไหนบ้าง น่าจะตัวนี้มั้งทุกคนน่าจะตัวนี้แหละมาลองทำการสุ่มลองดูนะฮะทำการกดคลิกสุ่ม มาลุ้นมาลุ้น20 คูปอง20 คูปองไม่เป็นไร 60นี่ทุกคน60 คูปองมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่เหลือเวลาสุ่มอีกเท่าไหร่ทุกคนอีกแค่1ครั้งเท่านั้นนะตอนนี้เราได้มาอยู่ที่150 คูปองไปเป็นที่เรียบร้อย จะสุ่มได้ไหมทุกคน สุ่มอีก1ครั้งมาลุ้นมาลุ้นนะครับว่าเราจะสุ่มได้ไหม40 คูปองแล้วเอาแล้วทุกคนตรงนี้ใช้ระยะเวลาประมาณ1เดือนนะทุกคน <laughs> 1เดือนนะกว่าจะสุ่มได้ขนาดนี้นะทุกคนกว่าจะสะสมได้ขนาดนี้ตอนนี้เราได้อยู่ที่ประมาณ90คูปองแล้ว90คูปองแล้วนะตัวใหม่ตัวใหม่มาสุ่มตรงนี้ละกันมาลุ้นนะครับว่าจะสามารถสุ่มตัวเดิมได้ไหมสุ่มลองดูนะ จะได้ไหมทุกคน20คูปองไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับนี่ตอนนี้นะครับเราได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนครบอยู่ที่200คูปองไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่สงสัยพี่ครับทำไมพี่สะสมคูปองได้แบบนี้นะครับได้จากการสุ่มนะทุกคนสำหรับตรงนี้นะครับสุ่มสปินนั่นเองนะทุกคนก็เลือกทำการสุ่มได้เลยว่าจะสุ่มตรงไหนนะสังเกตดูนะก็ค่อยทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคนสังเกตดูโอ้โหเยอะมากๆเลยนะทุกคนเยอะมากๆเลยถ้าเพื่อนๆสุ่มได้ตรงนี้นะครับจะเป็นคะแนนที่เพื่อนๆสะสม point แล้วหลังจากนั้นก็สามารถเอาไปสุ่มสำหรับระดับไม้เหล็กทองแดงเงินทองเพชรแล้วก็มรกตนั่นเองสำหรับใครที่สงสัยนะครับพี่เอามาจากไหนก็ได้จากการสุ่มสะสมนานประมาณเกือบ1เดือน โอ้โห1เดือนทุกคนได้แค่10บาทเท่านั้นนะทุกคนไม่รู้ว่ามองว่าคุ้มหรือเปล่านะกับการเติม VIP แบบนี้เพื่อนๆก็พิจารณาดูดีและการคลิปนี้เดี๋ยวมาดูว่าจะสามารถ ถอนเงินได้ไหมเข้า True Money Wallet จำนวน10บาทนะครับตัวที่เราจะทำการถอนนะจะทำการถอนอยู่ที่10บาทนั่นเองใช้คะแนนอยู่ที่200คูปองในการถอนนะทำการกดเลือกตัวที่ถอนได้เลยตัวที่เพื่อนๆจะทำการถอนนะก็มีอยู่2ตัวนะตอนนี้ก็มีแค่10บาทเท่านั้นนะถ้าเป็น VIP สูงๆสังเกตดูนะใช้แค่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะทุกคน 50,000 คูปองโอ้โหเยอะมากๆนะได้อยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทนะโอ้โหเยอะโคตรเยอะเลยแหละ โคตรเยอะเลยแหละอ่ะเดี๋ยวเราทำการกดคลิกถอนกันดีกว่าทำการกดยืนยันการถอนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราทำการกดคลิกเปลี่ยนเบอร์กันก่อนนะให้เป็นเบอร์ True Money Wallet ของเรานั่นเองนะ หลังจากนั้นตรวจสอบดูดีๆนะครับใส่ตามนี้ได้เลยทั้งนามสกุลทั้งชื่อนะครับทำการใส่ไปได้เลยสำหรับใครที่จะทำการถอนของ True Money Wallet นะทำการกดยืนยันการถอนกดยืนยันการถอนนะครับนี่ตอนนี้นะครับเราได้ทำการถอนไปเป็นที่เรียบร้อยมาดูเงินจะเด้งมาไหมทุกคน ผมคิดว่าถ้าเข้านี่ก็คงจะเข้าไปแล้วนะทุกคน หรือมันจะไม่เด้งอ่ะทุกคนตอนนี้เวลาประมาณ 14:36 น.กับวันที่ 4 พฤษภาคมนะทุกคนวันที่ 4 พฤษภาคมช่วงเวลาประมาณ 14:36 น.นะเดี๋ยวมาเช็คที่ True Money Wallet ของเรากันดีกว่านะว่า จะสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ไหม จากที่เรารอไปประมาณ 10-20 นาทีนะทุกคนปกตินี้เลยเกมที่เราได้ทำคลิปไปเกม Ocean Shooter นะปกติแล้วถ้าเราทำการถอนไปประมาณ 10 ถึงประมาณไม่ถึงนาทีอะทุกคนปกติเงินจะเข้านะทุกคน แต่ตรงนี้ไม่เข้าอะทุกคนก็ต้องมารอดูว่าผ่านไป 24 ชั่วโมง เงินจะสามารถถอนได้ปกติอยู่ไหมอะทุกคนสำหรับรายการของเรามาดูเช็คดูที่รายการนะวันนี้วันที่ 4 พฤษภานะทุกคนวันที่ 4 พฤษภาสังเกตดูนะวันตัวที่เป็น Player Match 10 ตัวที่เห็นตรงนี้อะทุกคน 10 บาทอะสังเกตดูมันเป็นวันที่ 1 พฤษภาคม 67 ใช่ไหมมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมได้ทำการถอนไปอีกแอปหนึ่งนะไม่เกี่ยวกันนะ ถ้าจะต้องทำการถอนได้ต้องเป็นวันที่ 4 เดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นก็สรุปว่ายังไม่เข้าอ่ะทุกคนยังไม่เข้าเฉยเลยนะก็ต้องรอการอัปเดตจากช่อง Moto FOGAS อีกแล้วกันสำหรับใครที่มองว่าจะเล่นเกมนี้เพื่อนๆรอการอัปเดตจากผมไปก่อนนะ รอการอัปเดตจากผมไปก่อนนะบางทีมันอาจจะบินไปจริงๆก็ได้นะทุกคนไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนผมหรือเปล่าได้ทำการถอนออกไปแล้วว่ายังสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ปกติไหมเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันนะแบ่งปันข้อมูลกันหน่อยผมก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ถูกอยู่นะทุกคนก็ต้องมารอดูแล้วกันว่าเงินจะเข้า True Money Wallet ไหมนะทุกคนสำหรับใครที่สงสัยรอติดตามจากช่อง Moto FOGAS ได้เดี๋ยวอัปเดตพรุ่งนี้นะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตให้นะจากช่อง Moto FOGAS นะโอเคนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นั่นเองคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ